ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ภัยร้ายกำลังมาเยือนความย่ำแย่ที่กลุ่มหมวกฟางนั้นอาจจะต้องได้เจออีกครั้ง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด ก็มาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนะครับหรือข้อความต่างๆ จะพยายามอธิบายทุกคนนั้นเข้าใจและก็สนุกมากที่สุดเลย เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง และไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลย โดยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับของตัวปราสาทในโอนิงะชิมะนะครับซึ่งหากทุกคนถ้าจำกันได้นะครับในห้องรับแขกนี้นะครับก็จะมี ซี พี ศูนย์ นี่แหละที่อยู่นะครับในห้องนี้ซึ่ง ซี พี ศูนย์ นะครับที่เราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นหน้าตาของเขานะครับที่ยังเป็นตัวละครปริศนาอยู่ในตอนนี้ก็กำลังพูดนะครับที่แมลงสื่อสารกับใครบางคนอยู่ นี่นายคิดว่าฉันเนี่ยโกหกนายหรือไงก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละตอนนี้เนี่ยมีมังกรอีกตนหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าไคโดและถ้าให้ฉันคาดเดาก็ไม่น่าจะผิดด้วยว่านั่นก็คือพลังผลปีศาจที่ดรเวก้าพังนั้นได้สร้างขึ้นมาและเจ้ามังกรตนนั้นเนี่ยมันร่วมมือกับเจ้าหมวกฟางลูฟี่ในการปะทะกับไคโดหรือถ้าใจพูดเข้าใจง่ายๆเจ้ามังกรตนนั้นกับเจ้าหมวกฟางเป็นศัตรูกับไคโดโดยในตอนนี้ปลายสายนะครับที่คุยด้วยนะครับกับ ซี พี ศูนย์ ปริศนาตนนี้นะครับก็พูดคุยกลับมานะครับกับพลังสื่อสารนะครับของทางด้าน ซี พี ศูนย์ ปริศนาคนนี้ถ้ามันเป็นอย่างที่นายว่าเนี่ยมันก็น่าจะแย่เหมือนกันแฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกเพราะว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันก็เป็นโจรสลัด ซี พี ศูนย์ ปริศนาคนนี้นะครับดูเหมือนว่าเขาจะเกิดข้อสงสัยนะครับกับปลายสายอยู่นะครับก็เลยสอบถามว่าแต่ว่าพวกนายเนี่ยทำไมถึงมาที่ประเทศวาโนะแห่งนี้ล่ะปลายสายนะครับก็เลยตอบกลับมาในทันทีก็ฉันเนี่ยได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบนหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหากไคโดนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ให้พวกเรานั้นทำการยึดครองประเทศวาโนะนี้ซะโดยประเทศวาโนะแห่งนี้จะต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของรัฐบาลโลกเท่านั้นและว่าแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างเพราะพวกฉันนั้นกำลังมุ่งหน้าเข้าไปในประเทศวาโนะแล้วซึ่งมันก็จะเป็นภาพนะครับเรือปริศนาของฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับกำลังเข้าสู่นะครับประเทศวาโนะแล้ว ซี พี ศูนย์ นะครับที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะครับก็เลยรายงานสถานการณ์โดยบอกว่าก่อนหน้านี้นั้นน่ะฝั่งของไคโดนั้นมีอยู่จำนวน สามหมื่น คนส่วนฝั่งของซามูไรนั้นมีอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คนแต่ปัจจุบันนี้สถานการณ์ได้พลิกผันไปแล้วโดยฝั่งของไคโดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน คนส่วนฝั่งของซามูไรนั้นเพิ่มมาเป็น แปดพัน คนแต่เอาจริงๆนะฉันเนี่ยแทบจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าฝั่งของไคโดนั้นจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ได้อย่างไรและในตอนนั้นเองนะครับก็เป็นการเฉลยในทันทีนะครับว่าไอ้ปลายสายนะครับที่ พี ซี ศูนย์ ที่อยู่ภายใต้หน้ากากนั้นคุยอยู่คือใครก็คือร็อบรุจินั่นเองนะครับโดยจะมีคาคุที่นั่งหลับอยู่นะครับแล้วก็สตุตซี่นะครับที่ยืนอยู่ด้วยร็อบรุจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะรอรายงานจากนายใกล้ๆนี้ละกันแต่ฉันจะบอกก่อนละกันว่ามันมีอีกหนึ่งคำสั่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมาคือพวกเรานั้นจะต้องจับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนนั้นก็คือนิโคโรบินยังไงล่ะและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นบลูคแล้วก็โรบินทั้งสองคนนี้นะครับกำลังต่อสู้กับลูกน้องไคโดอยู่นะครับโดยโรบินตอนนี้ก็ตื่นมาแล้วนะครับแล้วก็ร่วมมือกับบลูคในการโจมตีลูกน้องไคโด โดยโรบินนั้นนะครับกล่าวชื่นชมในตัวของบลูคนี่บลูคนายเนี่ยพึ่งพาได้เสมอเลยนะซึ่งบลูคนะครับเมื่อได้ยินคำนั้นไปนะครับก็รู้สึกยินดีสุดๆเลยนะครับที่โรบินนั้นไว้ใจในตัวของเขาเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่โมโนสุเกะนะครับโดยเขานั้นนะครับก็โวยวายออกมานี่ยามาโตะไม่เห็นว่าเมฆเพลิงเนี่ยมันจะออกมาเลยนะและทำไมเธอเนี่ยถึงทิ้งฉันไว้แบบนี้และมันเหลือเวลาไม่ถึงห้านาทีเท่านั้นแล้วก็โอนิงะชิมะจะลอยเหนือเมืองหลวงดอกไม้ฉันว่าฉันทำอะไรพวกนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่าฉันเนี่ยจะบ่นอะไรแบบนี้ไม่ได้ฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนจัดการเพราะว่าหากฉันนั้นไม่สามารถหยุดสถานการณ์แบบนี้ได้ผู้คนนั้นจะต้องล้มตายมากขึ้นไปอีกถ้าฉันทำไม่ได้มันเหมือนกับว่าฉันน่ะเป็นคนจะปล่อยระเบิดลูกมหึมานี้เนี่ยหล่นใส่ผู้คนเองซะมากกว่าและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ยามาโตะเธอในตอนนี้นะครับเป็นร่างไฮบริดนะครับพยายามนะครับจะปีนขึ้นไปนะครับบนตัวเกาะโอนิงะชิมะซึ่งมันก็จะเป็นภาพ flashback ย้อนหลังไปนิดนึงนะครับก่อนที่ยามาโตะนั้นจะขึ้นมาบนเกาะนั้นนะครับได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับโมโมะไว้ก่อนหน้านี้นี่โมโนสุเกะนายฟังฉันนะฉันน่ะจะต้องกลับไปที่โดมกะโหลกนั้นฉันน่ะจะต้องเป็นคนไปจัดการพวกสารเคมีหรือระเบิดทั้งหลายที่อยู่ภายใต้ห้องใต้ดินของโดมกะโหลกนั้นและฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแรงระเบิดนั้นเนี่ยจะใหญ่แค่ไหนซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับยามาโตะนั้นจะมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อใจในตัวของโมโมะนะครับที่จะสามารถหยุดเกาะโอนิงาชิมะเกาะทั้งเกาะได้และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ปัจจุบันแล้วนะครับยามาโตะนั้นเธอต้องการจะเร่ง speed ของตนเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เธอจึงกลายร่างเป็นร่างสัตว์เต็มตัวของเธอเพื่อมุ่งตรงไปนะครับที่โดมกะโหลกและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับณลานการแสดงสดในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับการต่อสู้กันระหว่างควีนนะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดกับซันจินะครับกุ๊กสุดหื่นนะครับประจำกลุ่มหมวกฟางโดยในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่จัดหนักแล้วก็จัดเต็มสุดๆโดยควีนนะครับเรียกได้ว่ากระหน่ำ summer sale นะครับใส่ซันจิรัวๆไม่ว่าจะเป็นนะครับผมของเขาที่มัดเป็นจุกนะครับก็โจมตีเข้าใส่ในตัวของซันจิแล้วก็หมัดของเขานะครับรัวเข้าใส่นะครับแบบไม่ยั้งเล่นเอาซันจิในตอนนี้นะครับพลาดท่านะครับถูกควีนนั้นโจมตีเข้าใส่นะครับกระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นอย่างเต็มแรงโดยควีนนะครับทำการสอบถามซันจิต่อในทันทีว่าแต่ว่าเนี่ยไอชุดที่แกใส่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันสามารถล่องหนได้ตอนสู้กับคิงน่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์ของไอพวกเจอมาดับเบิลซิกใช่ไหมแต่ซันจินะครับที่ถูกโจมตีก่อนหน้านี้เขาลุกขึ้นมานะครับเขารู้สึกได้นะครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติไปในร่างกายของเขาส่วนควีนนะครับรีบท้าทายในตัวของซันจิในทันทีแกรีบเข้ามาซะไอ้เจ้าวินสโมกและแกเนี่ยก็ใส่ชุดนั้นเนี่ยมาต่อสู้กับฉันด้วยซันจินะครับเมื่อถูกควีนนะครับเรียกแบบนั้นนะครับก็โกรธสุดๆฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามเรียกชื่อฉันแบบนั้นเด็ดขาดแกน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของฉันเลยและไอ้เจ้าพวกเสงเคงนั่นน่ะพวกมันน่ะไม่ใช่ครอบครัวของฉันและสิ่งที่สำคัญเลยแกจงจำเอาไว้ว่าฉันเนี่ยไม่มีวันจะใส่ชุดเรดสูทนั้นเป็นอันขาดควีนนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงโจมตีเข้าใส่ในตัวของซันจิในทันทีโดยจะเป็นลำแสงเอานี่ไปกินซะคอฟฟี่ ซันจินะครับกระโดดหลบได้ทันและใช้ท่า Double Jam Grill Shot ของตนเองนะครับโจมตีเข้าใส่นะครับที่ท้องของควีนอย่างเต็มแรงเล่นเอาควีนนะครับกระเด็นไปไกลเลยนะครับกับการโจมตีที่สุดแสนจะรุนแรงของซันจิแต่ดูเหมือนว่านะครับด้วยความที่ว่าควีนนั้นนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนะครับเป็นไดโนเสาร์เขานั้นนะครับสามารถฟื้นฟูร่างกายของตนเองมาได้อย่างรวดเร็วนะครับเล่นเอาซันจิถึงกับตะลึงเลยก็ความอึดถึกทนนะครับของเจ้าควีนควีนนะครับเห็นแบบนั้นนะครับจึงชื่นชมในตัวของซันจิจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามขาของแกนั้นถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วฉันจะทำให้แกได้เห็นว่าร่างไดโนเสาร์ของฉันเนี่ยว่ามันแข็งแกร่งและทรงพลังมากแค่ไหนและควีนก็ยืนนะครับและใช้หัวของตัวเองนั้นตรงนะครับแนวเดียวกับพื้นนะครับและก็พูดในทันทีฉันจะแสดงให้แกได้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่มันแข็งแกร่งเมื่อโลกร้อยล้านปีที่แล้วน่ะมันเป็นอย่างไรและก็จะเป็นท่าการโจมตีแบคิโอซอรัสและภาพเบื้องหน้าที่ได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเหล่าซามูไรทั้งหลายซันจินะครับอิโซหรือว่ามัลโก้ทั้งหมดนั้นต่างตกตะลึงเลยนะครับกับรูปแบบการโจมตีนะครับของทางด้านของเจ้าควีนนะครับโดยหัวของมันนั้นพุ่งออกมาจากร่างแล้วก็หางของมันนั้นก็พุ่งออกมาด้วยเช่นกันและโจมตีเข้าไปนะครับรัดนะครับในตัวของซันจินะครับซันจิก็ตกใจด้วยนะโดยหัวของควีนนั้นนะครับรัดนะครับในตัวของซันจิเหมือนงูเลยนะครับซันจินั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะครับจากแรงบีบอัดของเจ้าควีนแกน่ะเสร็จฉันแล้วล่ะเพราะว่าคงไม่มีใครนั้นจะสามารถหลุดรอดจากท่าการโจมตีนี้ฉันได้ถึงแม้ว่าแกนั้นจะมีฮาคิเกราะสุดทรงพลังก็ไม่สามารถรอดพ้นจากการโจมตีนี้ได้หรอกแกไม่ลองใช้โอกาสนี้ใช้ชุดเรสูตของแกหรอบางทีแล้วแกอาจจะรอดไปก็ได้นะแต่ซันจินั้นนะครับได้ปฏิเสธในทันทีไม่มีทางหรอกฉันน่ะไม่มีทางใช้ชุดนั้นเด็ดขาดแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับร่างกายของควีนนั้นนะครับที่อยู่กับที่ไม่ได้มาโจมตีใส่ซันจิดูเหมือนว่ามันจะเป็นนะครับคล้ายๆกับปืนใหญ่นะครับที่ถูกติดตั้งไว้โดยจะมีชื่อท่านะครับแบคิโอซอรัส Launcher นะครับซึ่งจะเป็นการโจมตี feel คล้ายๆกับปืนใหญ่เลยและเมื่อควีนพูดนะครับว่าแบคิโอซอรัส Launcher นะครับมันก็จะเป็นการโจมตีเข้าใส่เพียงแค่ทางด้านควีนนั้นนะครับพูดประโยคนี้ไปแต่ยังพูดไม่ทันขาดคำนะครับกระสุนปืนใหญ่นะครับดันยิงเข้าใส่ควีนนะครับควีนก็โวยวายในทันทีจะบ้าหรือไงฉันแค่อธิบายเว้ยไม่ใช่เป็นประโยคคำสั่งฉันแค่อธิบายคำว่าเบลิโอซอรัส Launcher เท่านั้นเว้ยไม่ต้องยิงมาแต่เมื่อพูดอีกทีนึงนะครับไอ้ปืนใหญ่เนี่ยก็ยิงอีกทีนึงนะครับซึ่งมันเป็นระบบคำสั่ง auto ตามคำพูดไงควีนนะครับก็โมโหแหละครับ feel แบบว่าเฮ้ยทำไมมันดูโง่ขนาดนี้ตัดไปที่ซันจินะครับที่ถูกปล่อยตัวในตอนนี้นะครับร่างกายของเขาเนี่ยก็คืองอเป็นกุ้งเลยนะครับ feel คล้ายๆกับซอมบี้ทางด้านของชอปเปอร์นะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยถามซันจิในทันทีซันจินายโอเคหรือเปล่านายเป็นซอมบี้หรือเปล่าเนี่ยแต่ซันจิในตอนนี้นะครับร่างกายของเขาหรือกระดูกของเขานั้นนะครับก็คือแบบว่ามันเจ็บปวดสุดๆเลยแต่อยู่ดีๆนะครับร่างกายของเขานั้นก็ซ่อมแซมนะครับจนกลับมาคล้ายกับเหมือนเดิมเลยจึงทำให้เขานะครับนึกถึงนะครับเหตุการณ์ของเขาก่อนหน้านี้ในตอนที่เขานั้นนะครับต่อยอิจิจิก่อนหน้านี้นะครับมันก็เหมือนเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับสามารถฟื้นฟูร่างกายของตนเองได้เขานั้นก็บ่นเลยแหละครับว่าร่างกายของเขานั้นนะครับเป็นอะไรกันแน่เขาไม่อยากให้ร่างกายเป็นแบบนี้เลยเพราะว่ามันดูแบบว่าเหมือนพวกสัตว์ประหลาดเกินไปนะครับและทันใดนั้นเองควีนนะครับลุกขึ้นมา และโกรธสุดๆเลยนะครับใช้ดาบของตนเองนั้นนะครับจะตัดที่คอของซันจินะครับแต่ว่ามันไม่สามารถนะครับทำร้ายร่างกายซันจิได้เลยเพราะว่าใบดาบของควีนนั้นนะครับหักไปนะครับถึงแม้ว่าจะโจมตีเข้าใส่คอของซันจินะครับจึงทำให้ในตอนนี้นะครับทุกคนต่างตกใจกับพลังของซันจินะครับที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด นะครับใครสาวกซันจิเนี่ยต้องร้องกรี๊ดแน่นอนกับความสามารถของเขาและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ